วันนี้วันนี้ดูในล็อตพิเศษเนาะลูกค้าให้สั่งทำตัว ยิงทรายทำสีคลัทซีเพิ่มเนาะตัวนี้ร่นช่วงเข้ามา เดี๋ยวให้ดูว่ารถในสภาพที่ผมขายราคาพิเศษไปเนี่ยเวลาผมเก็บแล้วเนี่ยสภาพจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมพามาดูกันดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับตอนแรกเป็นตัวคันนี้มาเป็นตัวสิบล้อที่เป็นถุงลมเนาะมาเป็นเกียร์ธรรมดาเครื่อง อี ยี่สิบสาม อันนี้ผมพามาดูตัวคัสซีอย่างเดียวเนาะไม่ได้เจาะอะไรส่วนอื่นมากเท่าไหร่เนาะอ่ะ นี่ นี่ครับ อันนี้เป็นตัวคัสซีเขาอ่ะให้ดูก่อนว่าเป็นยังไง งานเก็บตัวคัสซีของผมที่เก็บออกมาเนาะอ่ะคันนี้เลื่อนช่วงเข้ามาลูกค้าจะไปทำเป็นรถน้ำนะครับ อ่า นี่ คันนี้ลูกค้าซื้อผมสามคันไปเป็นรถน้ำสองคันนะครับแล้วก็เป็นรถน้ำซึ่งเป็นคันนี้อีกคันหนึ่งนี่ ตัวนี้เป็นตัวช่วงล่างยังเป็นถุงลมอยู่นะอ่า แล้วก็คันนี้ลูกค้าโชคดีเลยได้เป็นตัวถุงลมที่เป็นสองเพลามาเลยหาค่อนข้างยากนะถุงลมที่เป็นสองเพลาราคาจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ส่วนใหญ่เขาจะเอาตัวถุงลมที่เป็นเพลาเดียวมาซักมาซักส่วนใหญ่นะเพราะมันสามารถถอดและขายตัวเพลาลอยได้เอาไปขายได้ต่อเนาะอันนี้มาเป็นสองเพลาเลย แล้วก็ที่เหลือระบบทุกอย่างก็คล้ายๆกันนี่ให้ดูงานของทางอู่ ว่าไล่สายไฟเก็บแล้วเป็นยังไงนี่ ประมาณนี้คร่าวๆตัวยึดอะไรก็ เก็บจับเจาะใหม่หมดอ่านี่ให้ดูครับ ตัวถุงลมก็เก็บเรียบร้อยสวยงามนะครับตัวเสื้อเพลายิงทรายตัวทางเสื้อเพลาเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้โป๊เก็บเท่าไหร่นะตัวเสื้อเพลาก็ค่อนข้างสวย นี่ตัวกระทงด้านบนกระทงกลางอะไรอย่างนี้ก็เก็บใหม่หมดนะครับ ลังแบตนี่ยิงทรายเก็บเรียบร้อยอ่า ให้ดูคร่าวๆนี่ สำหรับตัวหัวผมไม่ได้เก็บไปเนาะเพราะมันผุอยู่นี่ผมไม่ได้เก็บไว้ นี่ก็จะทะลุอยู่อ่าอันนี้ลูกค้าต้องไปทำเอาเองทีหลังนะครับผมเก็บตัวคัสซีให้กับลูกค้าไปอ่า โดยรวมคัสซีก็โดยรวมเก็บแล้วต่อให้สภาพ drop มาจากญี่ปุ่นแล้วนะครับเรามาเก็บเองเนี่ยก็สภาพมาค่อนข้างโอเคขึ้นเยอะเลย อ่าถ้าถ้าไม่ได้สังเกตดีๆหรือคนเป็นรถอยู่แล้วจะไม่จะจะมองยากว่าเอ้ยรถทำมาจริงๆหรือเปล่านะครับ อ่าก็โดยรวมประมาณนี้เนาะประมาณนี้สำหรับคันนี้นะครับก็มาให้ดูงาน เกี่ยวกับการยิงทรายของทางอู่นะว่าเก็บมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงเพราะคันนี้อยู่ในล็อตพิเศษที่ผมขายไปนะครับซึ่งสภาพอาจจะรถคัสซีอาจจะ drop ลงมาหน่อยแต่ตัวเครื่องเกียร์ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะก็ยังไงถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับที่เฮียงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับผม ขอบคุณครับ